ครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนพูดถึงความรู้สึกในงานวันนี้หน่อย
ได้ฮะ
นี่เลยพี่วินก่อนเลย
พี่มา
ได้ครับ
เลยครับ
ผมบอกแล้วว่าวันนี้สุดพิเศษมาก ๆ นะครับ ผมอยู่กับช้าง Unpasteurized ในไม้ตอนที่เปิดตัวที่เชียงใหม่
ครับ
สองปีที่แล้วและวันนี้กับงานนี้เลยฮะช้าง Unpasteurized Iconic Experience นะฮะ Unveil the Masterpiece จะเปิดประสบการณ์เหนือระดับนะฮะ แล้วผมมากับครอบครัวของเราครอบครัวช้างนะฮะเดี๋ยวมีพี่ป้องมาด้วยแล้วก็มีโอนิกกี้มีแบบ
อืม
พี่ลีซ
ชินเออโอ้โหเยอะแยะมากมาย แล้ววันนี้นะฮะประสบการณ์พิเศษเยอะจริงๆ
ครับ
แต่งตัวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ธันวาแบบนี้เหมือน pre-Christmas ครับ
อ่าถูกต้อง
พี่ชินล่ะครับพี่ชิน
ก็จริงๆ แล้วผมว่ามันเป็นมันเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ เพราะว่ายิ่งในช่วงแบบสิ้นปีด้วยเป็นช่วงที่เราแบบอยากจะพาคนที่เรารักไปแชร์ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ experience อะไรใหม่ๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากจะเชิญชวนคนมาลองด้วย เพราะว่าจริงๆ แล้วมันในช่วง festive แบบเนี้ยครับเราจะไปกับใครเราก็ต้องไปกับครอบครัวเราก็ต้องไปกับคนที่เรารักถูกไหมครับวันนี้ก็เลยเอ้ยเพื่อนรัก
เพื่อนรักเลย
เพื่อนรัก
รักกันเลยรักกันมาก
ใช่ครับก็ก็เลยอยากจะแบบว่าอยากจะแชร์ให้คนอื่นได้เห็นด้วยว่าเฮ้ย
ฮะ
ทางช้างเนี่ยเขาก็จัด experience แบบนี้ให้คนอื่นได้มาแชร์ด้วยใช่
อืม
ครับ
เหมือนพี่ชินเลย เหมือนพี่ชินเลยก็คือเหมือนแบบว่าครั้งนี้คือครั้งแรกที่เราแบบมางานคู่กับช้างด้วย
ใช่
อ่า
อะไรเงี้ยล่องเรือครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากๆเลยแล้วคือ experience เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ลองเหมือนคู่รักหรือครอบครัวอย่างเงี้ยทุกคนต้องมา
โอ้แล้ววันนี้มีเรื่องกินด้วยเนาะ
ใช่
สำคัญมากเลย
เรื่องกินนะ
สำคัญมาก
โอ้โหเรื่องกินนี่เป็น
สำคัญ
เป็นการ collab ระหว่าง
มากครับ
Canvas นะครับ
ใช่ฮะ
Marble แล้วก็ร้านสโมสร
ถูกต้อง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือน collab ที่เกิดขึ้นเพื่อ
ยากมากเลยนะที่จะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันเป็น experience ที่เกิดขึ้นเพื่องานนี้เลยโดยเฉพาะใช่
แล้วของคุณไอดอลคุณด้วยนี่
ครับ คือชินกับลิลลี่เนี่ยมาครั้งแรก
อ่า
แต่ผมเนี่ยเป็น
เรามาบ่อย
เป็นลูกรักของช้างอยู่แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวพามาเรื่อยๆเพื่อน
คือ
เดี๋ยวพามาทุกงาน
เป็นลูกรักของช้าง
เป็นลูกรัก
อันนี้ประกาศตัวแล้วเนาะ
ประกาศตัวเลยครับ ลูกรักช้างครับ
ลูกช้างเลย
ลูกช้างครับ
ลูกช้าง
ครับ
ลูกช้าง
ลูกช้างแล้วก็งานนี้เนี่ยช้าง Unpasteurized Iconic Experience เนี่ย
นี่
จริงๆเนี่ยขึ้นเรือสำราญเนี่ยเป็นทุกอย่างคือ iconic หมดพี่
เออ
พาเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์คนแบบว่านักกิน
ไอคอนไอคอน
ระดับไอคอนมามาวินฟินเปอร์
อ่า อ่า
ถ้าเกิดคู่ที่มาแรงสุดใน TikTok ตอนนี้
ก็ต้องคู่นี้
คู่นี้
อ่าไอคอน
จริง ๆ มีไอคอนคนละครอบครัวอีกคนนึง
อ่า
แจ็คแฟนฉัน
โอ้โห
แต่มาไม่ได้เพราะว่าซื้อซื้อเสื้อผิดสีมา
ก็เลยต้องสั่งมาใหม่
เนาะ
ต้อง
รออยู่
เสื้อมาใหม่
รอเสื้ออยู่
มีวันนี้มีพี่ตูนนะครับ
อ่า
บอดี้สแลมอ่าแล้วก็มีพี่ก้องด้วย
อ่า นี่กูจะบอกว่าพี่ก้องสหรัฐนี่รีบขึ้นไปปุ๊บรีบไม่สนใจกูแล้วนะ
อ่า
ทิ้งเลย
กรี๊ดพี่ก้อง
ปล่อยเลย
พอบอกว่าพี่ก้องมาคือเออเธอจะทำอะไรเธอทำเลย
เออ
ฉันขอไปประสบการณ์แบบนี้ของฉันเอง
นี่
ส่วนส่วนคนนี้ถ้าพี่ตูนมาก็กรี๊ดแตกเลยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ กรี๊ดแตกเลยเพราะว่าผมก็รักพี่ตูนครับ
อ่า
พี่ตูนก็เป็น iconic ของผมครับ
อ่า
ใช่ครับพี่
ใช่
เอออ่ะพี่มาวินพูดถึงกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้าง
โอ้โหมันที่บอกนะครับเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นเรือนะฮะ แล้วก็มีการล่องเรือชมวิวแม่น้ำสามร้อยหกสิบ องศานะฮะ มีอาหารสุดพิเศษ แล้วก็มีดนตรีจัดเต็มทุกอย่างครับ ประสบการณ์เพียบแน่นอน
เครื่องดื่มเย็นๆเนาะ
ซึ่งเรือที่วันนี้มาก็เป็นหนึ่งในไอคอนของเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับ
ใช่ เป็นเรือที่หรูหราที่สุด
หรูที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ช้างจัดเต็มครับ
ใช่ครับ
จะบอกว่าทุกอย่างวันนี้คือ
เรือแซฟรอน
iconic
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับพี่
ให้อ่าพี่ชินกับพี่ลิลลี่ฝาก
อืม
หน่อย
คนรักนะที่อยากจะมา
กับกิจกรรมนี้
ครับ
ก็จริง ๆ แล้วนะฮะก็ทุกอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
คุณสามารถจะได้ประสบการณ์นั้นเช่นเดียวกันนะฮะก็อยากจะฝากนะครับเชิญชวนนะครับ
อืม
ยิ่งช่วงนี้
อ่า
บอกว่าเป็นช่วงสิ้นปีช่วง festive แบบนี้
อืม
ใครที่กำลัง plan อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากได้ประสบการณ์ใหม่
ครับ
ๆ ที่ดีๆ แล้วก็เหนือระดับนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ยังไงก็ลองมาชิมประสบการณ์นี้ดู
ใช่
ประสบการณ์ใหม่ที่ทุกคนจะแบบว้าวแน่นอน
ใช่
ใช่
ผมชอบนะใช้คำว่าชิมนี่ถูกนะ
ครับ
เพราะมันคือการ test ทุกอย่างเลยชิมหมดเลย จริงๆฮะอืม
ก็อยากจะให้ลองชิม
ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดนะครับ การจองขึ้นเรือให้ตรงนี้นะครับพี่
นี่
ไม่เพราะว่าทุกวันเนี่ยจะมีศิลปินระดับ iconic มา
ไม่ซ้ำ
ใช่
ไม่ซ้ำพี่
ใช่ครับ
โปเตโต้ก็มา
อ่า
มีอีกเยอะผมจำไม่ได้แต่มีเยอะ
อ่า
จะจะเห็นพี่นิกกี้ทุกวันไหม
ผมไม่มาทุกวันครับพี่ ผมมาวันเดียวครับพี่
เออ
มาวันเดียวครับเพราะว่า
แล้วถ้าพี่ตูนมาอีก
ก็มาอีกครับ
เออ
แต่มาวันนี้เพราะว่าดีใจได้เจอเพื่อนรัก
อ่า
ชินกับผมนี่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่แบบผมเด็กๆอะ
ครับ
ไปเห็นวันนี้เขากันมาจะแต่งงานอะ
อ่า
ดีใจกับเขา
อ่า
มาวินก็มีครอบครัวแล้ว
โอ้โหแล้วคุณล่ะครับ
คุณล่ะคะ
แล้วคุณล่ะครับ
ผมเรื่อย
อ่าชัดเจนน้องผมน้องผม
แล้ว
ใช่ใช่
เราประทับใจอะไรบ้างกับกิจกรรมค่ำคืนนี้วันนี้
ครับๆ ก็ประทับใจทุกอย่างนะครับ
ครับ
ที่เกี่ยวกับช้าง Unpasteurized Iconic Experience นะครับ เพราะว่าปกติผมไม่เคยล่องเรือหรูๆแบบนี้พี่
ว้าย
ก็ต้องขอบคุณนะครับช้างนะครับที่ให้มาล่องเรือนะครับถ้าไม่มีช้างนะครับนิกกี้ก็ไม่ได้มาล่องเรือแบบ
เดี๋ยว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 พวกเราไหว้พร้อมกันดีกว่า
อ่า
ขอบคุณครับแบบนี้ถือว่าถูกต้อง
ไม่ธรรมดาจริงๆ
เออ
เพื่อนรัก
เรียบร้อยแล้วฮะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากครับ